มันเป็นแค่อย่างนี้อืม อ่าขอให้นางระมุนอุปชัยมือโฉกมือดับมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาพอืมแล้วก็รวยนะลูกนะอืม เอออันนี้เอฟที่พานมาท่านของยืมนางศิริรักษ์ภูมิบาลห้าร้อยบาทพร้อมให้คืองาน นางสุภารัตน์ทุกประชุมห้าร้อยบาทพร้อมให้คืองานคือกันร่วมเป็นสองพันเนาะ
ครับปู่
อ่าขอให้มือโฉกมือดับมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาพอืมแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญอืม อันนี้เอฟคือเหมือนกันอืม นายหนูอืมนายหนูนามสกุลยู่เย็นนะ <laughs> มันคือคลองกันใช่เริ่ม
ครับปู่
นายหนูอยู่เย็นห้าร้อยบาทนางประยูนชุ่มมาศเจ็ดร้อยบาทนางบุญนำสุขเลิศร้อยแปดสิบนางศิวรีจันเพ็งหนึ่งร้อยบาทนางปิยพรพิมพ์บาปีหนึ่งร้อยสี่เก้าคุณเด้อบ่มันธรรมดาเด้อ
ครับปู่
เออแล้วก็นางรัชดาพรทานประเสริฐห้าร้อยบาท ดวงพรกลุ่มร้ายผู้ร้ายคนปราณีสามร้อยบาทอุไรสองร้อยบาทนายนาสองร้อยบาทนางสมพานคนพงห้าร้อยบาท พัทรวดีหนึ่งร้อยชาวเก้ามีหลายคนแล้วก็นางชลิกาเจ็ดร้อยบาทนางพัฒนาลีพัฒนาลีอืม พัฒนาลีอืมห้าร้อยบาทพัฒนาลีกิจจะใช่นะลืมอืม
ครับปู่
อ่านตกไม่เป็นไรอืมเนาะ
ครับ
ขอให้ใจ เรามา แค่นั้นเองเออเคยเกิดยึดเคยเกิดใจทำบุญว่ามากันเอบอ่างเรารัก
ครับปู่
การทำบุญให้ทำด้วยจิตให้ทำด้วยใจ เออทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาได้ก็รู้สึกใจแล้วก็รู้สึกจิตอืมไม่แค่นั้นอ่า ให้ลูกรักมือถูกมือรักมือถูกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระอื่นๆแล้วก็รวยนะลูกนะอืม อันนี้คือนางใช้ทองโพธิเออร่วมถวายสองร้อยบาทอ่าให้มือโขกมือรักมือโขกมือหมันหึ่งๆแล้วก็รวยๆแล้วลูกเด้อมา อืม เออมันมีทุกวันนั่นแหละต้นเงินนั่นน่ะอืมมันมีต้นก็มีจานทุกวันนั่นแหละเพราะว่าคนหล่อเนาะอืมเฮ้ยกันได้มาแต่นาดูมันแต่เรื่องคนผู้งามเนาะอืมเฮ้ยแล้วก็บ่หนักเกลียดเรื่องอืม
ครับปู่ ครับ คุณผู้งามคุณผู้หล่อ ครับปู่
นางราวัลวิเชียรค้านพร้อมครอบครัวถวายต้นมะขามหนึ่งหมื่นบาท ให้แม่ครูห้าร้อยรวมเป็นหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยใช่ไหมอ่ะ ขอให้นางราวันวิเชียรช้างเออผ่านมาทางของอีนางไอเราด้วยเนาะเนาะ อ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือหวานอายุวันนะสุขาพระหึงแล้วก็รวยอีนางไอเออเก่งมากเดี๋ยวพ่อหาซื้อให้นางไอก่อนอืมโอ้เขาฝากมาทั้งนางไอว่ะอืมไม่หมอ
ครับปู่
หาซื้อก็เด้อมือว่าอันนี้ว่าไม่อืม ซื้อเพื่อคือทำงานดีเดี๋ยวพ่อมือรางวัลไม่ใช่ว่ะ ไม่แมงอันนี้ก็ไม่แมง อันนี้จังถึงแมงไปอืม เอาไปให้อีนางไอไปอืม ให้ติ๊บเนาะให้ติ๊บวันนี้นะยิ้มอืม
มื้อนี้บ่ปู่
ให้ติ๊บมือนี้แหละอืม
ครับ
นะ ทำงานดีมือรางวัลอืม จากช่องไอพารวยและองค์นายเชื่อศักดิ์ห้าร้อยบาทนางกัญญาวันผลมาเจ็ดร้อยเก้าบาทอืม หลายผู้หลายคนรู้เรื่อง
ครับปู่
อืม เออนางพิชราผ่าแก้วเรืองแข้งหกร้อยบาทเนาะ นางสิริรัตน์อืมคุณาประงามสามร้อยบาทนางกัญญาวีครองรุษอืมสองร้อยบาทอ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญอืม ใช้แว่นกับว่าได้ขนตาเขาถือออก แต่มันยากเนาะความสวยของคน เพราะอะไรช่วงสูงนี่ฮะก็คือพ่อ
ศูนย์ติปู่
พ่อจะดึงออกคนนี้
ศูนย์อยู่ติปู่มื้อนี้
แต่ว่ากระทำใจแล้วว่าใช้เขา เฮ็ดหนังบ่ได้นะเรื่องว่าเออมึงงามอืม
ครับ แปดแปดหกสาม
เบาแห้งกับว่ารู้สึกที่เขาถือออกอืม พอได้ค่อยว่าหรือว่าจะมันยากเนาะเออเปิดผู้งาผู้นึง เปิดก็แข่งเขาร่างยิ้มได้เขาก็โดนแล้ว เออก็ถือว่าเป็นงาความสวยขนาดนี้ แต่ว่าคนผู้หายพอว่าอยากไป
<laughs>
อืม พ่อขันยะขันเหนียงรู้ไหม
ครับปู่ <laughs> ได้นะ
ก็เขาได้เจ้าคนสวยแต่ว่า คนบ่สวยหน้าบูดบูดคือนั่งหน้าหน่อยก็บ่เขา คืออีนั่งการเงากับยานสายตามัน ถ้ามันไปกึ่งแค่ก็ป้าปูเขาเป็นจะยาน มาดูค่ะ
เจ้ากู
มาดูค่ะโอ้ โอ้ทำไรเหนือเขาเครื่องการเลือกเลือกเขา แล้วจังไหนน้องคือโอ้ย
ซื้อแว่นตาน้อยๆมาค่อยมาถึงขนตาปู่ <laughs> อันกลมๆน้อยๆนะปู่
ใช่ว่าตาก็คือตาเขา เบาแห้งรู้สึกเขาก็จะออก
<laughs>
มือเรามือได้งามเปลือกแค่นี้คือพ่อเบาแห้งบ่ได้เรื่อง มันจะว่ารู้ว่า เอออันนี้นางอาคณาการพันธ์สองร้อยบาทเนาะกิตติพัฒน์หนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็กิตติพัฒน์สองร้อยบาทอีกเนาะ
ค่ะเศร้าแรงจ้ะปู่
เออของเชื่อของเชื่อบอก
จ้ะปู่
นางตุ้ยโชคบัณฑิตสามร้อยบาทอ่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริญเจริญอืม เอามาเรื่อยๆอืม อันนี้นายเจริญผลจันทร์กระผมขอร่วมปัจจัยสามพันบาทพ่ออืม ปูครับไม่หนังงวดนี้ผมจะไม่โชคไหมครับ บอกให้หรือจะซื้อเขาถือออกแล้วอ่ะ นายเจริญผลการถามว่าจะมือโชคมือขัดตัวว่ามือจังไร ว่ามือจังไรพ่อก็คือหายโชคอยู่ไรล่ะ เออท่านมาสามพันบาท อันบาเนนะเจริญมือนี่ท่านมาสามพันบาทเกิดชาตินาม โอ้บ่ต้องเกิดชาติหน้าหรอกเพราะเกิดชาตินี้ละอืม ขอเลยได้บ่เนาะ ก็อยากร่ำผมเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
ร่ำก็ว่าเป็น ว่าแล้วได้ จับใช้ตัวใดอีพ่อเอ้ย เอามือนี่ว่าเรื่องมือเอามือว่าคือหนึ่งเรื่อง
แต่แต่ปู่สิโปรดภัยครับ
ก็แล้วแต่พ่อก็บ่เอาก็ได้ ตามใจผู้ เว้า ว่าตามใจผู้ฟังเรื่อง
<laughs> ครับปู่
เอาก็คือก็ว่าพอพ่อเท่าเท่าว่าทำเออนายเจริญผลกันถามว่าพ่อจะมือโชคมือราบมามือ
ครับ
เอาอย่างนี้เออในเมื่อทานมาสามพันบาทขอให้ผลบุญที่นายเจริญผลกันได้ร่วมข้าง ได้ขึ้นไป สามล้านเก้านะลูกนะทานมาสามพันขอให้ได้สามล้านเก้านะลูกนะ
สามล้านเก้า
อืม เอาสามล้านเก้านะลูกอืม งวดนี้อยากได้ตัวเดียวเหมือนบ่
สองตัวปู่
คันมันอยากได้ตัวเดียวนั่นพ่อก็สิให้ดูเด้อ
ตัวเดียวปู่ก็แม่นโพด
มันแม่นอะไรเรื่องว่าตัวเดียวซะสองตัวบ่ค่อยแม่นนะ
แม่นคือเก่าล่ะปู่วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่ามันใช้แว่นตาเขาว่าจับ
<laughs>
เรื่องบ่พ่อหลวงพ่อเขาว่าถึงเอาใช้แว่นตาเขาว่าถึงขยาย
ใส่ก็ได้ตัวปู่ใส่โยโย่แม่ปู่
ดูได้เรื่องคือเรื่องแล้วมันก็เรื่องเฮ็ดร่องเบิ่งก่อนเขาว่าเขาย่านถือขนตาเขา
ได้ครับใส่โยโย่ได้อยู่ครับ <laughs> ใส่โยโย่ได้ดอกปู่
โยมาเรื่อง
ความผิดอยู่น้ำยิ้มนะปู่
ครับ
คือบอกเรื่อง
<laughs> ครับผม <laughs> ครับ
เฮ้ยคือบอกเรื่อง เอาใช่จะคือ
<laughs>
แค่รถหัวมาเรื่อม
ครับเฮ็ดอยู่ๆปู่
ความผิดอยู่ที่เรื่อมเด้อโอ้ใครได้คือเรื่อมว่าบอกพ่อเนาะ พ่อกับย่านมันคือของเขาเนาะ
ครับปู่
เออไม่รู้เรื่องเลย นางคือมนพาระเวกร่วมบุญ หนึ่งร้อยเก้าบาทอ้าวขอให้มือโฉกมือหลักมือโฉกมือหมันแล้วเด้อหึงหึงแล้วก็รวยอืม เอออันนี้ของใครนางโสภาอยู่หนองคายเอางั้นคุณอยู่หนองคายวะลูก
บ่จ้าปู่ เอฟ ซี อยู่หนองคายฝากป่ามาให้ปู่จ้า เปล่าปู่
นางโสภาอยู่หนองคายวะ บอกว่ามันนับกับกุลเขาเริ่ม
ครับ
จ้า
เขียนว่าอยู่หนองคายวะท่านโอ้
สามล้านเก่า
ว่าเมืองบายอย่างช่วงป่าแดดมากว่าโอ้ป่าแดดเดียวบ่
ค่ะปู่
มาใหายเมื่อคู่ได้รับแล้วไปว่าท่าน เออได้รับแล้วเด้ออืม อ้าวขอให้นางโสภาชื่ออยู่หนองคายอืม ขอให้มือโชคมือราบมาลูกนะถ้ามือปลาราบมา เออโชคมันรำรวยลูกอืมนะพ่อจะว่าดูมันไม่ได้หัวเช่าว่าบอกว่าฉันจะเป้าให้พ่อว่าสักคนลูกอืม เออไปเอียง เด็กหญิงปริญญาสานุโชพะยะค่ะร่วมสะสมทางบุญ นักการเจ้า
เจ้าค่ะปู่
ชื่อว่าเด็กหญิงปริญญาว่ากันเรื่อง
ครับ
เพราะเด็กหญิงกับนางสาว เขาไปเฮ็ดไม้ละจือว่าอำเภอ
นาง นางสาวปริญญาครับ
นางสาวปริญญาสานุโชคือกาเนาะลูกเนาะกานะลูกเนาะ
<laughs> เออ
อีนางกันยาวันนี้สวยมากเลยเนาะ
คุณเจ้าค่ะ
วันนี้จะไปฟ้อนรำใช่ไหม
เจ้าค่ะปู่
ขับรถเป็นไหมแต่งตัวสวยๆแบบนี้
ขับได้เจ้าค่ะ
ถ้าขับไม่เป็นพ่อขับเองได้นะ กูบอกกล่าวชื่อไปเชียงให้พ่อขับ ว่าฉันว่ามือมาคู่ผู้เดียวคือกาเชียงเนาะ เอออ้าวนางปริญญาสาลือโช พ่อว่าจะเกิดดีใจแล้วว่าสั่ง อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมายสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะให้เดินทางปลอดภัยขับรถไปมา
สาธุสาธุ
อย่าขับเร็วเข้าใจบ่
เจ้าค่ะปู่
ลิปสติกเมื่อคู่จะออกอืมขับแค่เจ็ดสิบกับพ่อ
เจ้าค่ะสาธุ
เล่นรถน่ะ แล้วไปเล่นเกินเจ็ดสิบก็อันตรายเรื่องมือเด้อ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะว่าเขาแต่งตัวสวยลืม
มื้อ มื้อนี้บ่ปู่
เออ อันไทยว่าอีนั่นการเงาหามขับรถแห้ง
ครับ
ขนตาเขาถือออกเมื่อที่นั่งร่ำน่ะนะ
ครับปู่
เออวิ่งได้แค่เจ็ดสิบเข้าใจโอเค
เข้าใจอยู่
เจ้าค่ะ
ต่ำกว่านั้น
ครับ
สาธุ
ไม่ได้เกินนั้นไม่ได้ต้องเอาพอดีเจ็ดสิบนะลูกนะ
เจ้าค่ะสาธุ
ครับปู่
อันนี้ของใครลูก
ปัทมา
เออนางปัทมาวาไรตี้โอ้ มาคืองามใครคืองามหมดแล้วอืม
ครับ งามครับปู่
โอ้งามค่ะเนาะ
ครับ
นี่แหละพ่อชอบมากมากเลยอืม ดอกมะลิเออจูงกีริมอืมหันบานได้กับบ่งามเนาะ
ครับ
เออพ่อไปนี่แหละก็ว่าอืมงามมืองามมือ
ครับ งามครับ
อืมนะ ขออือนางปัทมากับ นายกบใช่ไหมลูก
ครับ
หรือนายเขตบอกเอ๋เนาะ
ครับ
เอออ่ะขอให้มือโขกมือรักมือโขกมือมันสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเออจะเริ่มจะเริ่มทำมาค่ะคือ เออไปใช้มาใช้กับเบิ้งแย่งกันไปเข้าใจป่ะลูก
สาธุ สาธุเข้าใจครับ
เออรักชงรักช้ากันไปนะนะอืมเบิ้งแย่งกันไป
ครับ
เออทำงานถึงเวลาพ่อก็ให้มาช่วยนะเออมาช่วยการช่วยงานเบิ้งเป็นหูเป็นตา
ครับ
เออว่าเบิ้งว่าให้เบิ้งแต่หงอกให้กันเด้อเบิ้งแนวอื่นนะลูก โอ้ยพ่อมาเฒ่า ปากกาไม่งอกละพ่อว่าช่างอืม อันนี้นายจอยว่ะ
ครับ
เออจอยเออจอยวันนี้มากับใคร
มาคนเดียวครับ
บ่ บ่เอาลอตเตอรี่มานำบ่
บ เขาบ่ทันส่งมาครับผม
โอ้แม่ขายหมดอืม
<laughs>
ถ้าพอขายให้นะนะอืมเนาะโอ้จอยนี่บ่ฉลาดเลยอืมเนาะ ของว่าช่างมาบ่
ครับผม
โอ้พอขายให้หมดค่าซื้อเลย
ปู่ตาให้โชค
เนาะคือหลังเอาไม้พอขายให้
ครับ
โอเคบ่
โอเคครับ
ออกบ่ออกพอขายหมด
<laughs> พอแจกหมด
อืม ใครอยู่ใกล้ระวังให้ดี
วันนี้
จากว่ากันพอบ่ายว่าค่ะอืมเนาะ
ตามด่วน
พ่อขาขาเห็นไม่กล้าขึ้นมาเลย
โดยเฉพาะอีนางขายเฮือนเนาะอีนางขายอย่างถูปูปูแจกลอตเตอรี่แล้วบอกคุณว่าขืนเด้อถูเด้ออืมกูย่านว่าค่ะกูเอาหอกมึงบ่มือบ่มือหอกใครมันว่าข้างว่าอืมเนาะ อีนางขายอย่างเด้อถือก่อนเด้อถือก่อน หัวดีนะมาเราพูดถึงหลายก็มู เนาะ
ครับปู่
เออคือได้รู้หรอกอืมเออถามว่านายเกิดจะมือโชคมือขอขึ้นเงินหายบ่มือแล้วลูกเด้อเดินทางปลอดภัยรู้ดอกไปมากก็ได้
ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มือรู้ ขับรถใช้จากทางหลายปีอืม
ครับ <chuckles>
พอเห็นหอดหู เรียนแค่เช่าหนึ่งมึงดูดิ
เรียน เรียนเศร้าหนึ่งบ่ปู่
เออเรียนเช่าเดียวนะไหม
ครับ
เออ จักรยานมาเขาก็แข่งได้เลย
ครับ
อืมไก่ยางคือคือกระแข่งได้เลย ย่านคือพอบ่เห็นครูว่าค่ะ
<chuckles> ครับ
โอ้ยพวกคือก็เรียนจักเจ็ดสิบแล้วเถอะ เด้อ
ครับ
เรียนเจ็ดสิบมึงเมื่อจอยเด้อ
ครับผม
เออข้างหลังวันที่หนึ่งมานี่จอยถึงมาหาพอเป็นวันที่ของมันบ่ อืม
ครับ
เอาอย่างนี้ถ้ามาวันที่ของอืมอ่ะ พ่อจะเติมน้ำมันให้นะจอยนะ
ครับ
อืมถือว่าทำงานดีอ่ะมากก็ดีแล้วละอืมมาให้ถึงหนาเนาะ เออก็ถือยัง ถือว่ายังดีอืมมาให้ถึงหน้าอ่ะพ่อก็จะเติมน้ำมันให้จ้อยกับอื้ออื้ออื้อเงินคือข้ามก็ได้ ตั้งแต่บวชถึงมาอื้อพออืม เฮือนกับว่ามือรู้เมื่อกับว่ามือก็พอเดี๋ยวนี้ว่าค่ะอืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ว่ามือเมื่อคือไงคือพ่อไปแต่งให้ค่ะ พอบ่แตงดอกบ่เอาดอกบ่แตงอืมบ่ต้องเอา
ทิด ทิดจ่อยขอเงินแต่งเมียแหน่ปู่ซั้น
บ่ได้เมียบ่ให้เอา
<laughs>
ให้ช่วยได้แค่ไหนอืมใครขอให้เจ้าคือหายรู้
ขอเงินเฮ็ดเรือนซั้นปู่
อืมให้เครียดเครียดชาติหายใครขอแต่เมื่อเสียใจไม่ได้ ต้องขอให้มันถูกอย่างเนาะ
ครับ
จะเอาไปทำบ้านพ่อก็จะให้มาก่อนนะ
ครับ
เอาก็คือไปคือมาบ่มือเฮี้ยมือข้ามมือบ้านมือคลองดูพอขอเงินเดียวว่าฉันอืม
ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้น
เอาไปเฮ็ดเฮี้ยเฮ็ดข้างดังนะมันกับบ่เพียงเพื่อละก่อน
เท่าใดครับปู่
เก้าสิบแหม
เก้าสิบ
เก้าสิบ
แค่เก้าสิบบาทแล้วลูกเด้อ
ครับ
ฮะพ่อก็คือให้แล้วนะเอาเก้าสิบมาไหนลูกนะได้รู้แล้วอืม
อา ครับ
พ่อได้รู้พ่อได้คืนเนาะ เอออันนี้ของอีนางนักน้อยขอกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพอเขาเรียกชื่อเก้าเก้าเกตอืมเอาอีกแล้วเก้าเก้าเกตกูว่าเข้าจักคือเราอะค่ะไม่ถือเข้าจังไรมันดูมองมือเราหรือเก้าเก้าเกตเนี่ยอืมอ่าขอให้อีนางนักน้อยมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็ดูรวยนะลูกนะอาจจะเริญเจริญอืม
ปู่พอหำ
หมดยัง
พอหำมา
จะขึ้นมากก็ขึ้นมาลูกถามมันนะอืมอืมเปล่าขึ้นมาเร็วอืม
ไอ้หามไอ้หาม
เออบัดนี้ของผู้ใดหมดยังหมดแล้วบ่อืมเออหามมาแล้วบ่หามอ่ะอืม
ไม่หามบ่บัดนี้
เอาแนวใส่หูไว้แล้วบ่ได้ยิน
บ่ได้เรื่องหยังหรอกข้าอัดหูไว้น่ะจะได้ออกมายังบ่รู้เรื่องหยังอยู่อืมเป็นแค่ยังเงี้ยละอืมเออวันนี้หำมาแล้วหรือ
ครับผม
เออมาวันนี้จะไปแหกต้นเงินใช่ไหม
ครับ
เออไปแหกตรงก็มึงก็ใช้ช่องให้พระบ่ล่ะ
มีอยู่ครับ
เออให้มือบ่ต้องเอา
บ่มีปู่บ่มี
อยากได้คือเก่าเหรอปู่
เออคือเอาเงินใช้ช่องให้พระวัดคือหำ
ครับ
เออเป็นเจ้าภาพจะหาองค์ซะเด้อ
ครับ
เออเอาคือให้หำจะหาองค์อืมองค์ละเก้าบาทอืมจักบ่ใช่องค์ละเก้าบาท
ครับผม
ห้าองค์ใช่องค์ละเก้าองค์ละเก้าห้าองค์เด้อ
ห้าองค์ ครับปู่
ครับ
อืมมาละครบองค์เก้าก็อืม
ครบครับ
น่ามาละให้หำห้าองค์ก็หำบุญหลายแสนเงาเนาะขึ้นมาได้เรื่อยนะอืมได้เรื่อยเนี่ยปะไพ่ก็ได้อืมเออให้ให้ช่วงหำหาช่วงเด้อ
ห้าซอง
เออให้ใช้ช่องละเก้า
ใส่ซองละเก้า
อืมช่องละเก้าเด้อเด้อ
ครับ
ช่องละเก้าแค่นั้นเองบ่มากมากหรอกอืม
ใส่ซองให้พระเวลาใดล่ะปู่
อืมเมื่อก็ใช้เวลาบวชนั่นแหล้วอืมหันเข้าบวชแล้วเขาบ่เอาเด้อมันคนละอย่างเลยหันไปบวชน้ำใดก็ใช้น้ำมันละ
เวลาบวช เวลาบวชฤกษ์ยามงามดีแหมปู่ ยามใส่นั่นแหม
น้ำใคร
ครับ ยามใส่ซองให้
เออน้ำน้ำเพื่อเกิดเข้าอย่างนี้เพื่อเกิดเข้ากับเพื่อเกิดเรือเผาไปถวายก็คือ ยืมกับปึกมันบ่เคยบวชบ่หือ งามพ่อเชื่อก็สิไปถวายกันพ่อเชื่อเช่าไงยืมเอาไปถวายโลดอืม
ครับ อยากให้ปู่หาฤกษ์ยามงามดีให้นะปู่
อันนั้นมันก็แล้วแต่พระอืมเพิ่นว่างงามไหนเพิ่นก็สวดให้งามนั่นเด้อยืม
ครับปู่
เออบอกเวลาบ่ได้
ครับ
เพราะว่าเวลาบ่ตรงเข้าใจยังอืม
ครับปู่
เออขนาดนั้นสามโมงนั่นคือไปสี่โมงหรือพอบ่อยู่
ครับ
มันเปิดแค่อย่างนั้นหรือเนาะ
ครับ ครับปู่
อืมเอออย่างนี้ก็ละหามือ
ครับ
มือนี่นะ
ครับ
บ่มาใช้มือวันที่สองวันที่หนึ่งนะ
ครับ
ใช้มือนี่เดี๋ยวเขาบวชวันที่สิบเก้าว่าแม่นบอก
ครับ
ครับปู่
เออบวชวันที่สิบเก้าก็ต้องใช้สิบเก้าสักตัว
ใส่สิบเก้าแม่นบ่ปู่
เออถือว่าใช้วันอื่นมันก็จะถูกได้จังไหนกันเนาะมาพากันฝึกค่ะอืมใช้ช่องละเก้านั่นละ
ครับปู่ ครับ
อืมตามนั่นตามใบช่างเขาใจนั่ง
ครับปู่
เอออันนี้ของผู้ใดล่ะ
ของหำครับ
ของหามบอก
ครับ
อันนี้ใช้จานว่ามันใช้ข้องพอว่าค่ะเออขอกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระเขาเลขที่เก้าเก้าเจ็ดเลขที่เก้าเก้าเจ็ดของปู่ตาหูจักว่าอืมก็คือไปให้ตรงนั้นคือเก้าไหลอุพอว่าค่ะไปไหนลูกไปด้วยไม่เป็นไรเนาะรักและเชื่อมั่นอืมหักอีพอคือเก่าผู้ใดจะว่าอีนั่นก็ตามหำหักพอปะค่ะเนาะ
ครับ
เออไม่เปลี่ยนแปลงไม่รักคนเท่า
สื่อกลางนำเสนอเท่านั้น
ดูที่จิตดูที่ใจเนาะลูกเนาะการทำบุญไม่ได้บีบบังคับใครให้เกิดจากจิตจากใจมันจะจะได้กุศลอันยิ่งใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดมาไม่มีใครบังคับใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมบ่มีใครบังคับไม่อยู่ที่ใจได้พอร้ายคือกันมองสิไปเฮ็ดบุญแต่ว่าหำเรียกมองสิมาอยู่คือกันนะพอว่าครับเออมันเกิดจังค่ะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดจากใจ
สื่อกลาง สื่อ
เฮาจังมาเฮ็ดมาสั่งแล้วเด้อ
ครับ
เออทุกสิ่งทุกอย่างก็จะบังเกิดขึ้นให้ได้บางเทื่อบางคือเฮาอาจจะเปิดบุญงวดหนึ่งบ่ได้งวดหน้าอาจจะได้ถึงเวลาพ่อกับต่อใช่เออเป็นเศรษฐีคนใหม่ได้ในพริบตาไม่นานเกินรอเนาะลูกเนาะ
สาธุสาธุปู่
ครับผม
เออต้องรอเด้อยืมบ่แม่นว่า
ครับ
เออกูบ่ได้กูบ่ไปกูเช่าแล้วกูเช่าท่าท่าแล้วผัดว่าเนาะคนเฮานี่ล่ะหาได้จะถือมาขั้นบ่ได้บ่มาท่านบ่ลูกขั้นบ่ได้เช่ากิน